สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมวันนี้เราก็ มารีวิว เครื่องลูกค้านะครับสเต็ปดันโลนะครับก็ ตัวนี้ซ่อมบำรุงนะครับผม ซ่อมบำรุง นะครับ ก็ ผ่าเครื่อง เปลี่ยนก้านนะครับก้านแท้ลูกปืนข้างข้อแท้ แล้วก็คลัตช์ลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วนะครับผมสะพานโซ่อันนึง แล้วก็ลูกเชียร์ขออภัยลูกคาเซ่56นะครับผม แท้นะครับลูกแหวนแท้เลย ก็ใช้ยาวๆเลยแล้วก็มีพวกประเก็นนะครับ ส่วนนะครับลูกปืนในเครื่องนะครับยังดีมากไม่เสียนะครับผมชุดเกียร์นะครับก็ดีเบ้าแข็งก็แน่น นะที่หลักก็ มีก้าน ลูกปืน ลูกสูบ แล้วก็ไฮไลท์สำคัญก็คือฝา นะครับนี่ฝายังไม่ได้ทำเลยฝาเดิม ไอเนี้ยจะทำนานหน่อย ไอพวกเนี้ยทำประกอบแป๊บเดียวไล่แป๊บเดียวแต่พวกเนี้ยจะทำนานนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ไอฝาเนี่ยนะมันเป็นตัวที่ว่าทำให้รถวิ่งจัดๆเลยนะครับเนี่ยในฝาเนี่ยนะครับส่วนในเนี้ยคว้านใส่นะครับ ลูกแท้ก็เบาหน่อยแล้วก็ลื่นหน่อย นะครับขัดพิเศษเลยนะครับ เอาไปออกทริปดันแช่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าไม่ต้องรันอิน แล้วก็ก้าน ก้านก็อัดความห่างของไอ้นี่ ความห่างของก้านกับข้อเหวี่ยงนะครับ feeler นะครับอยู่ประมาณ 0.03 feeler ก็พอดีนะครับติดเครื่องแป๊บเดียวอัดได้เลยนะครับไอ้พวกนี้ไม่เท่าไหร่ทำง่ายนะครับที่ทำยากนะคือฝานะครับมาเดี๋ยวเรามาดูฝาเลย ทำไมมันถึงทำยากนะครับ นี่มันไม่ได้ว่าซื้อแล้วใส่มันจะแรงเลยนะครับ หลายคนน่ะก็ส่งมาให้ทำให้เซ็ตแคมฝานี่แหละนะครับ เสื้อข้อฝานะ เสื้อข้อฝานะครับที่เขาส่งมาให้เซ็ตอ่ะนะครับส่วนแข้งน่ะไปวัดกับแข้งใครก็ได้นะครับขอให้เป็นแข้งเดิมเหมือนกันนะครับผมข้อเหวี่ยงนี่ก็อัดก้านเหมือนกันหมดนะครับจะมีแค่ ชิดห่างนะครับแล้วก็ ความนิ่งแค่นั้นเองนะครับอัดแถวบ้านก็ได้นะ เลือกที่ว่าอัดนิ่งๆหน่อยนะครับ เนี่ยฝานะครับ เสื้อสูบก็คว้านนะครับจะต่างกันอยู่ที่ลายขัด แล้วก็ความคมกระบอกสูบนะครับส่วนลูกสูบก็ ลูก56นี่ก็คาเซ่แท้อยู่แล้วนะครับธรรมดาก็ใช้ได้แต่มันจะหนามันจะหนักสำหรับรถชักเดิมนะครับเนี่ยชักเดิมเซ็ตง่าย นะเนี่ยหัวใจสำคัญฝา นะครับเนี่ยผมถอดฝาครอบวาล์วแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ฝาปิดแคมนะครับ นี่ฝาปิดแคม ก็เอาออกนะครับนี่ เอาออกเลย สังเกตดูแคมเดิม125บังลมกับแคมเดิม125เก่านะครับคล้ายกันใส่กันได้ นะครับผมแต่ทำไมเอาแคม125เก่า SR หัวเถิกหน้าแหลม นะ X มาใส่ไฟเลี้ยวบังลมนะครับลูกปืนเท่ากันกำลังอัดเหมือนกัน รถสโลไม่อยู่เร่งไม่ขึ้นท้ายด้าน นะครับเพราะว่าองศาของแคมเนี่ยมันต่างกันนะครับ แล้วเพื่อนๆคิดไหมว่ามันจะต่างกันแค่องศาแคมอย่างเดียวหรือนะครับ อย่างอื่นในฝานะครับมันต้องต่างกันนะครับผม <laughs> มันต้องต่างกันอยู่แล้วนะครับผม แต่ขนาดวาล์วก็เท่ากันแต่มุมวาล์ว นะครับมุมวาล์วรู้ไว้ดีนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับผมนี่ รู port ไม่เหมือนกันนะครับผม มุม port นะครับไม่เหมือนกันนะครับ จะรวมถึงไอเสียด้วยบางทีนะครับถ้าวัดกันจริงๆนะครับผม ส่วนเรื่องกระเดื่องนะครับ ตัวกดสลักอะไรพวกนี้คล้ายกันนะครับทีนี้การ modify หัวฉีดกับคาบูมันก็ต้องแตกต่างกัน นะครับผม อันนี้ก็จะทำนานก็ไอตรงนี้แหละนะครับเราเริ่มตั้งแต่นะครับใส่ใจเก็บรายละเอียดตั้งแต่ในฝาเลยนะครับ นี่เก็บรายละเอียดในฝาแบบนี้นะครับนี่เริ่มตั้งแต่ เอาวาล์วนะครับผมออกก่อน นะครับ ไอดีเสียก็วาล์วไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆไอดีจะแกนเงาไอเสียจะแกนดำนะครับใช้ทนความร้อนเนื้อวัสดุคนละอย่างกันเลยนะครับ เรามาเช็คหลอดก่อนนะครับ รถที่ใช้มาแล้วนะครับเดิมๆนี่ครับ อันนี้แน่นฝาบังลมเนี่ยทนมากแล้วก็แพงมากด้วยเคยเบิก 2,000 กว่าให้ลูกค้านะครับ ไอเสีย แน่นนะครับ แต่ดูไอเสียครับ นี่ หัวฉีดนะใครว่าหัวฉีดเครื่องยนต์สะอาดกว่าไอ้นี่คาบู ถ้าใช้ไปนานๆเครื่องหลวมเหมือนกันหมดหัวฉีดคาบู <laughs> นะครับแค่หัวฉีดจูนง่ายกับประหยัดกว่านิดนึงนะครับ นี่เขาเมาเกาะใบครับเนี่ยวาล์วรั่วนะครับวาล์วรั่วนะครับนี่อันนี้ก็ใบวาล์วคอดนะครับ ใบวาล์วเหมือนคนท้องใบวาล์วนูนนะครับคอดเลยนะครับแต่มันคอดเข้าวาล์วเข้านะครับนี่ อันนี้บ่าวาล์วนะครับ เห็นไหมว่าเงาเงาไม่มีแล้วบ่าวาล์วมันต้องเงาเงานะ นี่มันก็รั่วนะครับเขม่าเข้าได้เห็นไหม ดูไอเสียเลยรั่วรั่วแบบรั่วจ๋าเลย นะครับดูหัวเทียนดิดำปีเลย <laughs> นะครับสีหัวเทียนเนี่ยบ่งบอกอาการเครื่องยนต์ได้นะครับผมนี่รถเดิมๆนะเพิ่งจะมา modify นะครับอันเนี้ย การที่เราจะ modify นะครับเราก็หนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวขยายรูบ่าวาล์วขึ้นไป1มิลนะครับเพราะว่าของเดิม 52.4 ตัวนี้เปลี่ยนเป็น56 ไปแล้วนะครับผม ตัวนี้ครับขยาย แล้วก็ทำทิศทางการเดินเพิ่มขึ้นอีกนะที่ลูกสูบมันใหญ่ขึ้นอีก3มิลกว่า นะครับผม นะ 3.6 เลย นะนี่ต้องเปลี่ยนทิศทางการเดินใหม่ให้เดินได้ไวแล้วก็สะดวกกว่าเดิมนะครับผมแต่ว่า เราจะทำทิศทางใหม่นะครับเราจะไม่ทำให้มันใหญ่มากนะครับผมแต่ว่าทำทิศทางใหม่ แต่ว่าไม่ได้ให้มันใหญ่กว่าเดิมมากนะครับ ไอเสียด้วยนะครับผมนี่แล้วก็เบ้ารับนะครับ เบ้ารับของมัน56มิลด้วยนะครับผมรวมถึงนี่เรื่องของสปริงวาล์ว เดี๋ยวผมก็ต้อง คำนวณแรงกดแรงบีบระยะยก วาล์วแคมนะครับระยะยกแคมหลังวาล์ว overlap ว่ามันจะรับกับรอบเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากล่องเดิมมัน 9,000 กว่าแหละนะหน่วย125นะครับ ก็เดี๋ยว เปลี่ยนใหม่ต้องใช้รอบสัก 10,000 แหละนะอัตราการเร่งได้ยาวขึ้นต่อเกียร์ได้ดีขึ้น นะครับผมสมมุติว่าเราตั้งไว้ 9,000 เราลากไป กว่าจะถึง 9,000 มันก็ไวใช่ไหม พอเราเตะเกียร์สมมุติว่าเตะที่ 7,000 มันก็รอบมันก็หล่นมากว่ามันจะไต่ขึ้นก็ช้าเราตั้งรอบไปเลย 10,000 นะครับ มันขึ้นช้าหน่อยแต่พอรถมันติดรอบแล้วนะครับ ปื๊ดพอเราเตะเกียร์นะครับมันก็จะหล่นมาน้อยหนึ่งนะครับมันก็จะหล่นมาน้อยกว่ากล่องที่รอบน้อยนะครับมันก็จะเตะอยู่ประมาณ 7,000 นะครับผม 7,000 8,000 รอบนะครับผมเวลาลากสุดๆถ้าตั้งไว้ 9,000 ก็หล่นมา 6,000 5,000 ได้นะครับใน step รถหนักๆรถทิปรถ touring พวกนี้นะครับผมส่วนตัวเนี้ยของเดิมเลย กระเดื่องนะครับของเดิมไม่แตกใช้ได้แท้ดีสุดคู่พันกว่า นะครับ ก็ตัวนี้ขึ้นช่วงล่างให้แล้วนะครับเนี่ยเพิ่งเบิกอะไหล่มาวันนี้เองนะครับผม วันนี้ก็ทำให้นะครับฝานี่ทำนานหน่อยเพราะว่าผมต้องใช้เวลา เจียแคมวัดกับฝามุมองศาเยอะหน่อยนะครับก็คันนี้รับประกัน56ชักเดิมผมขับ70นั่งขับ140นะครับผมก็รับประกันแล้วเกินนั้นแถมให้นะครับผมเพราะว่าไมค์พี่เขาวิ่งได้90นะครับผมเดี๋ยวไปดูหน้าไมค์ก่อน เจอรถไมค์แข็ง แต่จริงๆอ่ะวิ่งได้100เครื่องมันหลวมนะครับเนี่ยมันถึงวิ่ง90นะผมนี่นั่งขับ140เลย ส่งงานให้100โลนะครับผม ก็คือไม่ใช่ว่ารับประกัน100โลพังอะไรไม่ใช่นะ ผมเนี่ยแหละจะขี่ให้ไป50โลกับ50โลส่งงานให้แช่ตลอดทางเลยไม่ต้องแบบยกคันเร่งเลยถ้าไม่ติดรถอ่ะ นะครับก็ ถ้ารอดก็ผ่านถ้าไม่รอดก็ทำใหม่นะครับผมแต่ step เนี้ยผมทำมาหลายคันแล้วนะครับ สบายมากเลยนะครับนี่ใส่คอยแต่งไฟแรงด้วยเวลาจูนก็จูนยากหน่อย เพราะว่าตัวจ่ายกล่องจ่ายไฟมาจริงมันคือกล่องนะครับกล่องมาถึงมาผ่านคอย นะครับผมมันขึ้นมาจากมัดล่างมาประมวลผลที่กล่องกล่องจ่ายไม่คอย <laughs> ทีนี้มันจะแรงกันใหญ่ต้องลดไฟท้ายให้ไม่งั้นลูกเบรกนะครับวิ่งไกลๆลูกติดนะครับเดี๋ยวผมจูนให้ ส่วนตัวนี้ก็ 110i นะครับผม 110i เปลี่ยนแข้ง ต่อข้อเหวี่ยง แล้วก็ เซตใหม่นะครับ จูนใหม่เหมือนกันนะครับ touring ตอนนี้ touring กำลังมานะครับผม touring ทุกคันเลย อันนี้ก็เจอเจ้าของแล้วเจ้าของบอกทำเต็มที่เลยนะครับผมเดี๋ยวจัดให้นะครับ ก็งานเครื่องนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็จัดให้นะครับผมพรุ่งนี้เสร็จเลยนะครับ เนี่ยก็เดี๋ยวจัดให้อีก มาส่งกันนะ เนี่ย เต็มร้านเลยผมทำไม่ทันเลย เพราะว่าผมทำอะไรด้วยทำรถด้วย แล้วตอนนี้ผมไปส่งของเองด้วย ไปรับของส่งของเองด้วยนะครับผมก็ด่วนให้นะครับผม ก็อันนี้ชุดตีปอก เนี่ยลูกค้าเขาก็มั่นใจในปอกสูบที่นี่นะ ซื้อไปหลายคนแล้ว บอกว่าแข็งใช้ได้นะครับผมก็ต้องยินดีดีใจด้วย ถ้าบอกว่าแข็งใช้ไม่ได้ ผมก็ต้องรับเคลมนะครับ <laughs> เนี่ยลูกค้าเอาแต่เสื้อกระปอกมาไม่ซื้อเสื้อแบบที่มีปอกมาแล้วนะครับ ก็มาตีปอกแข็งที่นี่ เพราะว่าสายทิปสายดันเนี่ยเขารู้ว่าปอกแข็งนะครับ บางคันวิ่งลูกระเบิดวาล์วโคตรปอกไม่เป็นไรเลยก็มีนะครับผม อันนี้ก็รีวิวให้พี่เขานะครับ <laughs> ก็ผมยกขึ้นให้คืนนี้หนึ่งตัวจูนให้พรุ่งนี้ยกขึ้นให้อีกเดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะโทรไปบอกนะครับพี่ ก็อะไรเยอะครับช่วงนี้ งานรถก็ค้างข้างล่างอีก 5-6 คันนะครับ อันนี้ก็งานข้อเหวี่ยง อันนี้125แปลงใส่110นะครับผมนี่125แปลงใส่110เดี๋ยวอัดก้านไว100เสร็จปุ๊บเจียตูดก้านเล้าแขนอีกนะครับตอนนี้ก็ข้อแข่งสนามเมืองการท่าม่วงนะครับ แล้วเจอกันครับ67ชักเดิม ระยะหวังผลคือที่1เท่านั้นนะครับผม <laughs> ลูกค้าบอกทำได้ที่1ไม่คิดเงินค่าอะไหล่สนามนี้นะครับ การันตีเลยว่าข้อเหวี่ยงเด็ดจริงนะครับ ต้องลองนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาถ้วยมาฝากนะครับ ก็2รุ่นอะ6ชัก5 67ชักเดิมนะครับผม เตรียมรับมือได้เลยนะครับผม